ริมปิงนะคะ ริมปิง ริมปิงจังหวัดเชียงใหม่นะคะ เนี่ย แม่น้ำปิงนะคะ แม่น้ำปิง ดูน้ำสิน้ำเยอะมากนะคะ เมื่อวานเชียงใหม่ฝนก็ตกนะคะ ฝนตกปล่อยๆ อากาศช่วงเย็นก็หนาวมากละเชียงใหม่ เนี่ย แม่น้ำปิงนะคะ เนี่ยริมปิง ริมปิงนะคะ จังหวัดเชียงใหม่ ตรงนี้ก็ที่ปล่อยปลานะคะ ที่ปล่อยปลา เนี่ย ตรงนี้จะเป็นที่ปล่อยปลา สวยงามนะคะ